สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ 17 มกราคม 2567 ค่ะ พบกับดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ พิธีถวายราชสักการะวันพ่อขุนรามคำแหงค่ะ วันที่ 17 มกราคม 2567 ณ บริเวณลานพิธีอเนกประสงค์ศาลากลางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายกิติพงศ์สุขภาคกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ ณ โต๊ะหมู่บูชาเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช และหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พร้อมกล่าวถวายราชสดุดี เนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และเนื่องในวันยุทธหัตถี เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ โดยมีนางณัฐชาลัคนาสุขภาคกุล รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายองครักษ์ทองนิรมนรองผู้ว่าราชการจังหวัด นายศินาธรโอเอี่ยมรองผู้ว่าราชการจังหวัด ศาล ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการทุกหมู่เหล่า และประชาชนชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เข้าร่วมพิธี โอกาสนี้นายกิติพงศ์สุขภาคกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นำรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และประชาชนทุกภาคส่วนทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล โดยได้รับเมตตาจากพระเทพวชิรสุธี เจ้าอาวาสวัดธรรมิการามวรวิหาร เจ้าคณะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ธรรมยุตประธานสงฆ์ นำพระภิกษุสงฆ์และสามเณรจำนวน 60 รูป รับบิณฑบาตเป็นอันเสร็จพิธี ต่อมาที่วัดหนองพังพวย อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ นายศินาธรโอเอี่ยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการพลเรือน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทหาร ตำรวจ และประชาชนจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช 17 มกราคม และวันยุทธหัตถี เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อชาวไทยนานับประการ ซึ่งถือเป็นวันสำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาติไทย และในโอกาสนี้ทุกคนร่วมยืนไว้อาลัยแด่ นายนิติวิวัฒน์วานิชผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งมีกำหนดพระราชทานเพลิงศพวันนี้เวลา 16 นาฬิกา ณ วัดบึงบวรสถิต อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี โดยกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในครั้งนี้ เพื่อบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ปรับภูมิทัศน์โดยรอบวัดหนองพังพวย ให้มีความสะอาดสวยงามและปลอดภัยเอื้อต่อการเรียนรู้ รวมทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนมีจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อม โดยการร่วมกันปรับปรุงทาสีกำแพงวัด เก็บกวาดใบไม้แห้ง กำจัดขยะบริเวณโดยรอบ ให้เกิดความร่มรื่นสวยงาม สาวใหญ่ขี่จักรยานยนต์ชนท้ายรถพ่วงอาการสาหัสค่ะ เมื่อเวลา 6:20 น.วันที่ 17 มกราคม 2567 ร้อยตำรวจเอกเมธาสิทธิ์ ณ พัทลุง รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถพ่วง บนถนนเพชรเกษมฝั่งล่องใต้ บริเวณหลักกิโลเมตรที่ 288 ถึง 289 ตรงข้ามที่ทำการประปาส่วนภูมิภาคสาขากุยบุรี ตำบลกุยบุรี อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีผู้ได้รับบาดเจ็บ จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมด้วยกู้ภัยมูลนิธิหลวงพ่อในกุฏวัดกุยบุรี ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงิน ทะเบียนกไก่ยอยักษ์วแหวน 891 ประจวบคีรีขันธ์ ล้มตะแคงอยู่บนถนน ไฟหน้าและบังโคลน รวมถึงชิ้นส่วนต่างๆของรถด้านหน้าแตกพังเสียหาย ข้างรถพบร่างหญิงวัยกลางคนนอนอยู่กับพื้นศีรษะแตก ขาขวาท่อนล่างหักผิดรูป เจ้าหน้าที่กู้ภัยทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และนำส่งโรงพยาบาลกุยบุรีเพื่อให้แพทย์ทำการรักษา ใกล้กันพบรถลากพ่วงแบบบรรทุกของเหลว ยี่ห้ออีซูซุสีขาว ทะเบียน 702451 สุพรรณบุรี จอดอยู่ที่ด้านท้ายซึ่งเป็นกันชนเหล็กด้านขวา พบร่องรอยการเฉี่ยวชนจากรถจักรยานยนต์ ข้างรถพบนายชาตรีสังอ่ำอายุ 46 ปี เป็นโชเฟอร์รถพ่วงคันดังกล่าวยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ สอบสวนเบื้องต้นทราบว่านายชาตรีขับรถมา และจอดพักที่บริเวณไหล่ทาง จู่ๆก็มีรถจักรยานยนต์มาชนบริเวณท้ายรถ ทั้งๆที่รถก็จอดพ้นจากเส้นขาวไหล่ทางแล้ว ซึ่งคงต้องรอสอบสวนหาสาเหตุหลังจากผู้ได้รับบาดเจ็บได้รับการรักษาจนอาการดีขึ้นต่อไป และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965-2444 และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอคลื่นความถี่ 88.75 เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ